สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเก่งนะครับจากช่องมิตซูมหาชนนะครับวันนี้ครับจะเป็นแนวการตกแต่งนะครับไททัน4ประตูสีดำนะครับอีกหนึ่งแนวนะครับที่กำลังเป็นที่นิยมมากในตอนนี้นะครับแล้วก็แต่งออกมาแล้วมันโหดมากนะครับโหดดุนะครับแล้วก็ จะลงตัวขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมนะฮะแต่ว่าอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าสติกเกอร์ที่จะพา ทุกท่านไปดูนะครับเป็นลายใหม่นะครับ เป็นลายที่ออกแบบขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆลายเลยนะครับที่ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าอยากจะให้ลวดลายตรงนี้มาอยู่บนรถของเราเนี่ยนะครับจะสามารถทำได้ไหมนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูครับว่าลายใหม่ที่แหวกแนวจากลายเดิมนะครับมันเป็นแบบไหนแล้วก็สวยขนาดไหนแล้วก็ลงตัวขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นะฮะ เราก็มาดูด้านข้างก่อนเลยครับวันนี้นะครับ เป็นยังไงครับสติกเกอร์ลายใหม่นะครับ มันจะเป็นลายออก เหมือนกับกราฟิกนะครับ กราฟิกมันจะไม่โคลนทีเดียวนะครับแล้วก็จะไม่แบบ athlete จ๋าเลยนะครับตัวนี้จะเป็นแนวใหม่นะครับที่ ลูกค้าเขาเลือกมานะครับผมว่าติดออกมาแล้วสวยนะครับลงตัวดีนะครับผมนะครับในรถสีดำครับสติกเกอร์นะครับ ควรจะเป็นสีออกเทาๆนะครับเพราะว่ามันจะตัดกับตัวรถนะครับแต่ว่าไม่ควรขาวเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าขาวทีเดียวเนี่ยมันอาจจะดูหลอกกันนะครับผมแต่ก็นี่ฮะ รถสีดำสติกเกอร์ออกแนวเทาๆนะครับลองดูครับเดี๋ยวลองดูมุมกว้างๆครับ นี่ นะครับ การตกแต่งนะครับก็ยังคงเป็นสไตล์ออฟโรดอยู่นะครับล้อแม็กตอนนี้เป็นที่นิยมอย่างมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นลายดอกไม้นะครับมาพร้อมกับยาง Monster AT1 นะครับนี่ ล้อจะเรียกได้ว่าล้อสุดฮิตเลยก็ว่าได้นะครับ สำหรับลายดอกไม้ตัวนี้นะครับแต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่ชอบเป็นแนวอื่นนะครับแนว แบบอื่นนะครับอยากจะลองดูเป็น Fuel ลายต่างๆเนี้ยก็ยินดีครับยินดีเปรียบเทียบราคาแล้วก็ยินดีนะครับทำราคาให้ลูกค้านะครับล้อทุกแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นขอบ16หรือขอบ18นะครับเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ ในส่วนของด้านหน้าครับก็ยังเป็นคอนเซปต์แบบที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้นะครับก็ กันชนล่างนะครับเป็นแบบมีห่วงแดงนะครับแล้วก็มีไฟ LED นะครับแต่ว่าตอนนี้จะมีกันชนตัวใหม่ของ RBS ออกมาแล้วนะครับเป็นสีดำนะครับทรงมันจะสปอร์ตกว่านี้หน่อยนะครับเดี๋ยววันไหนนะครับผมจะติดตั้งชุดนี้แล้วก็จะรีวิวให้ลูกค้าดูนะครับว่ามันเป็นแบบไหนสวยไหมนะครับแล้วก็ลงตัวหรือเปล่านะครับผม นี่ครับมาพร้อมกันครับชุดหน้านะครับจัดเต็มเลยนะครับ ครอบไฟตัดหมอกนะครับ ครอบไฟหน้าครอบคิ้ว ทำสีกระจังหน้านะครับ ชายบันไดขออภัยครับ <laughs> ชายกันชนนะครับแบบมีห่วงแดงนะครับแล้วก็มีไฟ LED มาพร้อมกับนี่ครับไททันสปอร์ตที่ฝากระโปรงนะครับ ด้านข้างก็ อุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับ ซุ้มล้อครับ ถามว่าไม่ใส่ได้ไหมไม่ใส่ได้นะครับ แต่ถามว่าล้อชุดนี้ไม่ใส่ซุ้มล้อยื่นออกมาเยอะไหมนะครับ ยื่นออกมานิดเดียวนะครับ ประมาณเนี้ยครับนิดเดียวนะครับผมแต่ถ้าใส่ซุ้มล้อเข้าไปแล้วมันก็พอดีนะครับ จะดูสวยงามแล้วก็ลงตัวพอดีนะครับ มันจะได้ความโหดเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับ รถสไตล์ออฟโรดแบบนี้นะครับ ครอบกระจก นี่ครับครอบกระจกราวหลังคาครับ ครอบมือดึงเบ้ารองมือนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว GT Auto นะครับ หรือตัวรองท็อปของเรานะครับนี่ จะเป็นปุ่มกด Start นะครับตัวนี้เป็นปุ่มกด Start เกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับ มี sport mode ให้เล่นนะครับ มีกล้องรอบคันครับตัวนี้นะครับ แล้วก็เบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับ นี่ครับ เบาะจะเป็นเบาะหนังสำหรับตัว GT จะเป็นเบาะหนังนะครับ มีกล้องรอบคันให้ เดี๋ยวเรามาดูช่วงหลังกันบ้างครับ ผมชอบสติกเกอร์ลายนี้มากเลยครับ สวยดี มันจะดูไม่ลุยจนเกินไปนะครับ จะไม่โคลนทีเดียวนะครับ จะเป็นแบบกราฟิกนิดๆนะครับ ออกมาแล้วสวยนะครับ roll bar จะเป็น roll bar เหล็กแขนยาวนะครับ แบบมีมือดึง อันนี้เป็นมือ สำหรับผูกรัดของหรือว่า เวลาเราจับหรือจะขึ้นอะไรต่างๆ มันจะสะดวกมากขึ้นนะครับ นี่ ด้านหลังกันชนก็จะเป็นสีดำครับ ครอบมือ เปิดกระบะหลัง นี่ครับ เป็นยังไงบ้างครับ แนวนี้ครับ ตอบโจทย์ลูกค้าท่านไหนหรือเปล่านะครับ ถ้าชอบนะครับ inbox เข้ามาเลยครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไปให้นะครับ แล้วก็ จะมีลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิปนะครับ กดลิงก์ไลน์เข้ามาครับ จะยิงตรงเข้ามาไลน์ส่วนตัวผมเลยนะครับ สอบถามแคมเปญได้ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะครับมิราจแอททราจนะครับ แคปเตี้ย4ประตูเตี้ยนะครับ หรือว่าตัวยกสูงนะครับ เรายินดีบริการลูกค้าทุกท่านนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ4ประตูแต่งคันนี้นะครับ คันนี้จะเป็นสติกเกอร์ลายใหม่นะครับ แล้วก็ เป็นสติกเกอร์แบบใหม่นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ชื่นชอบรถยนต์มิตซูบิชินะครับ add ไลน์เข้ามาครับผมนะครับยินดีบริการลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องฝากนะครับไททันหล่อๆคันนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ